กินอยู่คนเดียวเลยนะขนมปังอ่ะเราอ่ะแบ่งพ่อได้ไหม
ทำอะไร แบ่งพ่อได้ไหมคะ
มา
อ้าวหายไปอีกแล้ว
หนูไปกดอะไรเข้าไปอะลูก โอ้แบ่งพ่อ
แบ่ง
น้องพี
โอ้โห เดี๋ยวก็ติดคอเราอ่ะ
น้องพี น้องพี
ตกใจหมดเลย ตกใจไหมคะ
น้องพีเอาไปชน
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เธอดาวแบบพี่ฟ้าทำไงอันนี้
งานเข้าอีกแล้ว
เธอดาวให้พ่อดูสิ
เล่นแบบเมื่อกี้
นี่อัญญา นี่อัญญาเธอดาวแบบพี่ฟ้าได้ทำไง
อัญญาเธอลาวไหนอ่ะ
พี่ฟ้าเขาหมุนตัวแบบนี้ไงแล้วอัญญาเขาอยากทำบ้าง
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
อ่ะไปดูซิดูพี่ฟ้าเขาทำอะไร
อะไรลูก พ่อให้ดูนี่
อะไรอ่ะเนี่ย มันหลุดไป
น้องพีเล่นดีๆ
อุ้ย เอาใหม่เดี๋ยวนะ
ต้องรู้จักว่าโดนลงโทษมันเป็นยังไง ไม่ใช่แต่ใจตัวเอง
อัญญาเธอดาวให้แบบนี้ดูสิทำไง ไม่ใช่แบบพี่ฟ้าเธอดาวแบบพี่ฟ้าทำไงไหนนั่งสิเธอดาวแบบพี่ฟ้าทำไง ไหนทำยังไง หนึ่ง one two three หมุนแบบพี่ฟ้า
น้องพีเป็นไร
ไม่เอา
อ่ะป่า
ส่องมาถูกที่ตลอดเลย
ไปเราไปอยู่ในข้อกันดีกว่า ไอ้บาไปในข้อกับพ่อไปกันพ่อ ไปเลย ไปกับพ่อโอ๊ยอะไรเนี่ยพอจะไลฟ์แล้วเป็นอย่างนี้
ไอวา
ไอ้บาปะ
ไม่หลอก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 
เออ
นี่ไงพี่ฟ้าอยู่ในนี้แล้วนี่ไงร้องทำไมคะ
ไปอยู่ในนี้กันไป
อะไรพี่ฟ้า
อ้าวไอวามาแล้ว พี่ทีทะเลาะกับตัวเองเหรอลูก
ใส่จาน ใส่จาน ไอ้พ่อกินไม่ได้
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอะไรเนี่ยมันคืออะไรคะ
ไม่ใช่
มันคือขนมเหรอลูกขนมปังเหรอ
ฉันจะไปให้ไปซื้อปลานะ เอาไปละ
พูดอันนี้ได้นะตกใจเขาพูดตกใจ
บาย
ไอวาลมณ์ดีแล้วค่ะ
อันนี้อ่ะ ให้พ่อตกใจ ใจปะ
อู้อุ้ย
ตกใจ
ตกใจ
อุ้ยตกใจเลยอัญญาตกใจปะ
ตกใจ
ไหนตกใจยังไงไหนทำให้พ่อดู
ตกใจค่ะตกใจค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเขาอะเขายกกล้องปุ๊บเขาจะไม่พูดนะ
ฮัลโหล
โอ้
ต้องอะไร <laughs> ใจเย็นละอ่ะโอเค <laughs> โอ้ยหมุนติ้วแล้วหมุนติ้วแล้ว อ้อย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  เช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน เช็ดปากหน่อยค่ะไอวาทำอะไรคะอุ้ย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  อะไร
นี่เอาละอ้างคันหนึ่งก่อน
อ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อน
อ้างคันหนึ่งก่อนเลย
อ้ำก่อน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 
อ้างคันหนึ่งก่อน อ้าง
กินข้าวจับไว้ จับไว้ จับไว้กินข้าวกินข้าวก่อน กว่าจะกินได้สักคำ ว่าไงลูกสาว ว่าไงคะไอวากินข้าวยังลูก
เธอน่ารักยังไงนะอันเนี้ย